นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ประเทศมาเลเซีย เปิดตัว Honda Odyssey 2018 โฉม Minor Change เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมระบบ Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ล่าสุด ที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนภัยกันชนหน้า และระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยกล้อง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเรดาร์พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบแจ้งเตือน และช่วยเหลือเมื่อออกนอกเลน ดีไซน์ภายนอกของ Honda Odyssey 2018 Minor Change มีการปรับปรุงให้ดูหรูหรา ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ติดตั้งไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ ไฟตัดหมอกแบบ LED ดีไซน์ใหม่บริเวณกันชนหน้า กระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมสีน้ำตาล พร้อมกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ออกแบบเน้นความหรูหรากว่าเดิม ภายในห้องโดยสาร มีการตกแต่งด้วยวัสดุใหม่ พร้อมติดตั้งระบบควบคุมความเร็วรถอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control พร้อมระบบขับเคลื่อนตามคันหน้าที่ความเร็วต่ำ ส่วนภายในมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แบบ Dual Zone จอสัมผัส 7 นิ้ว เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้าฝั่งคนขับ 8 จุด ส่วนเครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร iVTEC สมรรถนะ 175 แรงม้า แรงบิดที่ 225 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่